ทอดก่อนมึงโดนนะ
กู ไม่ได้เปิด เอ็ม วี ตัวเต็ม
หนึ่งหนึ่งใช่ไหมหรือว่ารวม
รวมไหมครับ
รวมเลยครับ
เฮียเอ้ยทำไมอันนี้เลย
คือเห็นผมเห็น ตี๋หิ้วขึ้นคนคนหนึ่งมา
อ่าใช่ครับสองคนสองคนครับสองคน
ครับแต่นั่นแหละที่มันมีประเด็นคือคนคนผมเขียวไง ผมเขียวผู้หญิงครับ
อ่าน้องคนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยว โอเคครับ
ก่อนผมอยากรู้ว่าก่อนก่อนรับเขาอ่ะได้ถามประวัติเขาไหมครับ
เอ่อไม่ได้ถามครับไม่ได้ถามเลย
แล้วทำไมผู้หญิง ผมเขียวไม่บอกอ่ะ
เขาเห็นเขาเขาเคยมีปัญรู้ที่ละมาเพิ่งมารู้ว่าตอนเขามีปัญเขาบอกว่าเขามีปัญหากับใครนะ ชื่อ อะไร
ไม่ลืมแป๊บนึง
พี่ไม่เอกครับ
นึงนะ
อ๋อ ไม่รู้เลยเรื่องนี้เพิ่งมารู้ตอนอยู่ในแก๊งเหมือนกัน
ครับนั่นแหละมันควรจะเช็คมาก่อนอ่ะก่อนจะรับใครเข้าแก๊งอ่ะ
อืมโอเคครับ
แล้ว อันนี้รับผิดชอบไงดีครับอันนี้
รับผิดชอบยังไง
มันมีเรื่องอะไรกันมาครับ
ใช่ใช่นี่ยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เขาดิพี่เอกบอกเขาหน่อย
เอ่อวันนั้นผมไปสุขุมวิทครับผมก็ขับรถไปเล่นแล้วทีเนี้ยเห็นประชาชนใหม่ คนเนี้ย แล้วทีเนี้ยเหมือนว่าผมก็ถามเขาว่า
เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับคุยคุยกับน้องไปก่อนเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงคุยกับน้องเลย
ครับครับครับไอ้ลินคุยต่ออ่ะมา
ที่ผมวันนั้นผมก็ถามเขาว่าแบบว่า เออชื่ออะไรเขาบอกว่า ทำไมมีปัญหาอะไรติดอะไรหรือเปล่า
กูต้องทำยังไงเนี่ย
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือติดตีนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถามความต้องการของเขาก็ได้มั้ง
แล้วทีนี้วันนั้นอ่ะผมก็เลยแบบ ticket ไปถามแอดมินเลยว่าถ้าแบบผู้เล่นใหม่
ฝ่ายบัญชีคุยให้หน่อยดิ
ปากแซบอย่างนี้ถือว่าหลุด cooldown ผู้เล่นใหม่ไหม แล้วมันก็หลุดแล้วผมก็ไล่ตีเขาหลุบโรงพยาบาลเขา เขาก็วนวนวนอยู่อย่างนั้นแหละ ทีเนี้ยมันปัญหานั้นอ่ะมันมันยังไม่ได้เคลียร์ครับคือมันมันก็ยังคาอยู่เพราะว่า สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะหลุบอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นผมก็เลือกที่แบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรเขาจนถึงตอนเนี้ยผมรู้ว่าเขาขึ้นตี๋หิ้ว ผมก็เลยว่าจะ มาเอาเรื่องตอนนั้นนะครับ
โอเคครับผม เขาเข้าใจได้ครับ ทีนี้ไม่ทราบว่าทางเคสอยาก ให้เรื่องนี้ออกมาเป็นรูปแบบไหนดี
ตีครับแทงเลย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 เดี๋ยวละแทงเลย
ทอดก่อนมึงโดนนะ
กูไม่ได้เปิด เอ็ม วี ตัวเต็ม
มาครับตัวกระจกมาต่อเลยตัวกระจกมาต่อเลย
กูไม่ได้เปิด เอ็ม วี อีสัตว์
ฟอร์มอยากเก่งไอสัตว์เสือกสวนโง่ไอ้เหี้ย
ตัวกระจกผมเคย ชวนเล่นแล้วคนบอกไม่พร้อมอ่ะมันนานมากเลยอ่ะแล้วคุณก็ห่างห่างไม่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 มีการตอบรับกลับมาเลย แล้วผมเรียกคุณคุณก็กว่าจะมา
ของวันนี้ใช่ไหมครับ ที่ที่เรียกมาวันนี้
ใช่ครับแล้วมันเรื่องเก่าๆหลายๆเรื่องนะ
อ๋อมึงก็จะไม่อยู่เหรอ
ครับผม
กูก็จะไม่อยู่
มันนานมากเลยอ่ะกว่าผมจะแบบได้คุยกับถูกกระจกอ่ะผมเคยชวนแล้วถูกกระจกก็ห่างห่างหายไปเลยอ่ะนี่เพราะอะไรครับ
ช่วงก่อนอันนี้คนผมมันไม่ไม่ไม่พร้อมครับ คนมันหายไปเยอะครับ
ทำไมไม่บอกผมครับอืมผมรอนานมากเลยอะ
ที่ KS มาชวนครั้งล่าสุดมัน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 นานมากแล้วครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่
สองเดือนสองสามเดือนได้แล้ว
ใช่แล้วรอบนี้เล่นไหม
อันนี้ผมถามเลยเล่นเล่นแบบไหนครับหนึ่งหนึ่งใช่ไหมหรือว่ารวม
รวมไหมครับ
ตี๋หิ้ว
รวมเลยครับ
อ่ะดีๆนะ มึงสวนมึงโดนนะ
เย้อยากเล่น
ชุบด้วยชุบด้วยโง่ไอ้ควายกระจอก
เอาดิตัวเนี้ยตัวฟรีนะวะทำทรงจะควักขวานนะมึง
อย่างนี้จะอุ้มไม่ได้ไงหมดวะเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
ก็เล่นเลยครับ
กูทำอะไรลงไป
ระบบสภาครับ
แกงกูทำอะไรลงไป